เครื่องดูดควันชนิดติดตั้งกลางห้องนะฮะ รุ่น Ultimate Taste เจ็ดร้อย ขนาด เก้าสิบ เซน อันนี้เนี่ยเห็นว่าปรับได้ถึง ห้า ระดับเลย
ตัวกำลังที่ดูดเนี่ยก็ค่อนข้างสูง พอมีหลายระดับเนี่ยเราก็สามารถ adjust ได้
adjust ได้
อ่า
อ๋อ
adjust
ครับ hood ทำงานอัตโนมัติเลย
ใช
พอแล้
่
นะครับ
วแล้วเสียงเขาไม่ดังด้วยนะเนี่ย
แล้วก็มีฟังก์ชัน breeze ด้วยนะดูดหลังทำอาหารเสร็จ
อืม
ลองนึกสภาพดูว่าสมมติเราทำอาหารอยู่ในครัวโอ้มีกลิ่นแรงเลยใช่ไหม เขาก็ช่วยดูดให้หลังจากทำอาหารเสร็จแล้ว
ใช่ใช่
จนกระทั่งกลิ่นจางลงไปแล้วทำให้ไม่มีกลิ่นตกค้างอยู่ในห้องครัว
ครับ ใช่
เขามีตัวกรองคาร์บอนไง ซึ่งอันนี้อ่ะมันจะช่วยขจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ในห้องครัว แล้วก็ไอตัวกรองเนี้ยทำความสะอาดในเครื่องล้างจานก็ได้นะ
ค่ะ
พอรู้เหมือนรู้ว่ามีควันเยอะเนี่ย
เขาทำงานแรงขึ้นเนอะ
ก็
เขาทำงานแรงขึ้นใช่
อ๋อ
ใช่เขาจะเปลี่ยนความความแรงไปตามควันที่เกิดขึ้นเมื่อกี้เลย
อ่า
ใช่โดยที่
เนาะ
ฮะอ่าฮะ
เราไม่ต้องไปบังคับอะไรตรงนี้เลย
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
โอ้โห ดีมาก ต้องจัดเลย Ultimate Taste เจ็ดร้อย นะฮะ เป็นเครื่องดูดควันชนิดติดตั้งกลางห้อง